โดนหมี
ชี้ไงวะมีหิมะด้วย
ฟังโดนหมีใช้ตูด
มีหมีด้วยเหรอ เฮ้ยหมาก่อนนะดิหนีหมาก่อนวันนี้หมี โอ้ย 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 เก็บไม่ได้อะอ้ายเก็บไม่ได้อะอ้ายต้องวิ่งหนีแล้ว แต่มีเครื่องบินอยู่อ้ายรอดแน่ หมากัดอย่างแรงเลย ผมรับไม่ได้
ไอ้นี่หมากับหมามันจะสู้ไม่ได้
มันเจอน้ำมันเบนซินว่ะ กูจะมือละเช็ด กลับบ้านดีกว่า คุณได้เก็บไม้บ้างไหมเนี่ย เห็นตัดเละลาดเต็มพื้นเลย
ง่าย เอ่อ อันนั้นของวันแรก ผมเห็นคนอื่นเขาทำแล้วมันเร็วดีผมก็เลยทำตาม
แต่ก็อย่าลืมอย่าหลงแล้วกันนะ ถ้าหลงนี่บอกเลยว่าซวยเอาแล้วกันนะ
คุณเดี๋ยวผมจะแบ่งหน้าที่นะ
ยัง
เดี๋ยวคุณจะเป็นคนหาอาหารนะส่วนผมจะเป็นคนตัดไม้เพื่อคราฟบ้าน
อาหาร อ่ะ กินแครอทไป
อุ้ย กวาง
อ่ะ แครอท
เห็นไหมกวางมันยังฆ่าหมาได้เลย
จริงเหรอ
เออ
ไหนไม่ข้ามมาไหน
คนเมื่อกี้แอนิเมชัน มันลากหมาอยู่
ไม่เห็น
คุณข้ามทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ข้าม มัน มันไม่ได้สคริปต์ด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้แอนิเมชันยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ
มันมีปุ่มภาษาไทยกดป่ะ
ไม่ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีด้วยซ้ำ
แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นกวางลาก
มัน มันไม่ มันไม่จริง เป็นไปไม่ได้
กวางลากหมา ขนาดกวางมันยังฆ่าได้เลยฆ่าไม่ได้
แต่ที่รู้ผมอยากเจอผีใหม่แล้วว่ะ ผีตัวใหม่อ่ะ
อยู่ตัวไหน มันไม่
ผีนกคู่อ่ะ ที่เขาล่ำลือหรือเปล่า
อยู่ตัวใหม่
อุ้ยเชี่ยตกตัวอะไรวะ ตกใจเลย
อะไรวะ
ใหม่ใหม่เอาแค่
นี่ปืนก็ไม่เอานะ ผมก็สาหานะ
ผมเห็นอะไรอยู่ในพุ่ม ผมเห็นอะไรอยู่ในพุ่ม
ผม
แล้วมันไม่ใช่ตัวอะไรแน่ๆ
ก็กวางลืม
มันไม่ใช่หมาแน่ๆ มันเดินด้วยแย่มันเดินยั่วๆมันน่ากลัว โอ้ยไม้ดิง ไม้ดินอย่างนั้น โอ้ย อะไรอ่ะ พลังศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้เห็นเห็นไหนว่าแวบๆตรงตาผมวะ อะไรแวบๆหน้าตาผม ไม่รู้ แต่รู้ผมโดนผมเห็นปืนแล้ว ผมหยิบเลย
คุณอย่าลืมไปหาอาหารนะ
เฮ้ ย
หน้าที่คุณอะ
ไม่มีอาวุธด้วยซ้ำ หาไงวะเนี่ย ที่ผมมีอาวุธ
โอ้ยฆ่ากระตุยสิ
เออวะ เออแฮมมีอาวุธอยู่ในมือนี่วะ แต่ว่าลูกศูนย์คงไม่เยอะพอขนาดนั้นหรอก เอาล่ะต้องปลูกไปเรื่อยๆแล้วค่อยตัดทีเดียวเลย
เดี๋ยวค่อยไปฆ่าดิ
ฆ่าเด็กอ่ะ
ใช่
โหดร้ายอ่ะ ผมตัดไม้ได้เนี่ยผมมีขวานดีเนี่ย ผมอยากตัดไม้ผมสร้างรั้วรั้วทีเดียวเลยได้ไหม
ผมอยากสร้างไอ้รั้วที่เป็นน้ำ
เอออยากสร้างเหมือนกันตั้งสิบตั้งสิบสองอันเลยนะ
ก็นี่ไงผมกำลังสร้าง
ถ้าเราร่วมใจกันเราจะรอดนะ
ผมก็ ผมกำลังสร้างไง
แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะรอดหรือเปล่าแต่ถ้ารู้ผมเจอหมาผมวิ่งหนีก่อนเลย ก็เห็นน่าจะรู้กันนะว่าผมบั๊กอยู่
อย่าลืมนะว่าฟืนมันจำเป็น
ผมเน็ตปิงอยู่ ผมรอดไหมวะโอเคผู้ช่วยรอดตรงนี้ เฮ้ยผมค้าง ผมรอดไหมผู้ช่วยช่วยช่วยกวาดตาผมดูเลยผมค้าง
คุณอยู่ไหนอ่ะ
มีปุ่มเหลืองๆตรงหน้าจอคุณไหมเขียวมา
ไม่
กลับมาแล้ว
ผมไม่เห็นคุณอยู่ในบ้าน
ผมเป็นคุณอยู่ในบ้าน
ผมมองไม่เห็นคุณ อ๋อเจ๋เลยเลยคุณอะไรอย่าเฮลิพัท
เอาซะผมตกใจเลย
แล้วคุณคุณยกแขนสองข้างบนนั้นน่ะ
ผมผมจะกระโดดไม่ใช่กระโดดแหละ
ที่หลับไป
ประเด็นคือผมปิงอย่างนี้ผมจะรอดยังไงวะพี่ช่วย โอ้ยเช่ผมตายแน่ ตาย
ไปบ้างเลยดิ
ผมผมไม่เอาไม่น่ารอดดิถ้าผมออกข้างนอกอะดิ
แล้วคุณก็อยู่ในบ้าน
อ๋อเหรอ
เออ นั่นนะคุณก็อยาก
นั่นก็ดีเลย แล้วทำไมต้นไม้เป็นอย่างนี้โอ้ย ปลูก ปลูกก็เยอะปลูกก็เยอะ แล้วก็ลืมต้นไม้ตัดไปแล้วเยี่ยมจริงๆ โอ้ หมาเขาไม่กัดนะนะ ยิง ยิง ตายซะ เอาละทุกคนเนื่องจากว่าผมขอบอกเลยว่า มันจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะเนื่องจากที่บ้านผมมีอะไรก็ไม่รู้เสียงดังอีเอียดอันอาร์ตเนื่องจากว่ามันมีกบที่เด็กก็ไม่รู้มันร้องเพลงข้างๆบ้านผม แล้วผมจะจับมันทำซุปสตูอย่างนี้นี่แหละ
มันร้องเพลง มันร้องว่า
และมันไม่ใช่ตัวเดียวด้วยนะประเด็นนะ
เกียซีกีบีดี
มันโคตรเยอะเลยนะบางเรื่องอะ
กีบีดี
กบล้มอย่างเยอะอึ่งอ่างก็ไม่รู้หรือเขียดวะผมก็ไม่มั่นใจหรอก
ฮ่า มันตอบคุณ
แต่ที่รู้ผมค้างอีกแล้วกึกยังวะ
เด็ก
เกมค้างเลยว่ะ
เด็กสกีบีดี
หนึ่งสองสามสี่
คุณไปอยู่ข้างนอกบ้านทำไมอ่ะ
สาม เดี๋ยวนะ